สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำกะเพราสปาเกตตี้นะคะ วัตถุดิบหลักนะคะก็คือนี่ เส้นสปาเกตตี้ ที่ต้มแล้วนะคะ แล้วก็มีใบกะเพรานะคะ นี่กะเพราเก็บจากสวนหลังบ้านนะคะกะเพราแดงบ้านเราเองนะคะ หอมมาก อันนี้เป็นพริกกระเทียมนะคะ โขลกหยาบๆหมูนะคะ หมูสับ แล้วก็นี่เป็นเห็ดหอมสดนะคะ ใช้2ดอกนะคะ2ดอกก็ยังเยอะมากขนาดนี้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ไก่เป็นอะไรกระตากกันจริงเยเชียว พริกกระเทียมที่โขลกไว้ หมูสับค่ะ เห็ดหอมค่ะ ถ้ามันแห้งก็ใส่น้ำไปนิดหน่อยนะคะ เห็ดหอมของเราจะได้สุกๆ น้ำที่เราใส่ไปเมื่อกี้เป็นน้ำต้มเส้นสปาเกตตี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ เห็ดหอมสุกแล้วนะ เราก็จะใส่เส้นสปาเกตตี้ไปเลย น้ำต้มเส้นสปาเกตตี้ลงไปประมาณ1ทัพพีนะคะ เพื่อไม่ให้เขาแห้งเกินไป จากนั้นเราก็จะปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซอส น้ำมันหอยนะคะ หรือว่าซอสหอยนางรม ประมาณ1ช้อนครึ่ง แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ 2ช้อน สีสันเป็นไงคะ น่ากินบอ น่ากินบอ ขอชิมรสชาติหน่อย รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เป็นที่น่าพอใจก็ใบกะเพราลงไปเลยกะเพราจากสวนของเรา จากนั้นก็ปิดไฟเลยจ้า นี่ น่ากินบ่จ้าพี่น้อง เรียบร้อยด้วยจ้า เดี๋ยวไปตักใส่จานกันเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำสปาเกตตี้ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนี่ ดอกกะเพราก็เก็บจากสวนของเรานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย ไม่มีอะไรยุ่งยากเกินความสามารถนะจ๊ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเด้อจ้า ไว้มาเจอกันใหม่นะคะ เมนูหน้าสวัสดีค่ะ